สวัสดีครับพี่น้องผู้กำลังติดตามช่องทนายความอุดรธานี ผมทนายบัญชาหาผลดีวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับสาระความรู้กฎหมายกับผมทนายบัญชาหาผลดีนะครับ วันนี้จะมาตอบข้อสงสัยของหลายๆท่านนะครับที่มีข้อสงสัยว่า ล้มมวยนะครับ ติดคุก ด้วยหรือนะครับ นะครับหลายท่านคงได้ติดตามข่าวสารนะครับว่ามีนักมวยคนหนึ่งเขา ทำการล้มมวยแล้วก็มีการจะดำเนินคดีให้นักมวยคนดังกล่าวนั้นติดคุก หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ นักมวยอาชีพหรือว่านักมวยไม่ว่าจะเป็นมวยไทยมวยสากลสมัครเล่นหรือว่ามวยสากลทั่วไปนั้น มันมีโทษ ทางอาญาก็คือ มีโทษจำคุก ด้วยนะครับ จริงหรือไม่นะครับหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะล้มมวยมันติดคุกได้ด้วยหรือนะครับ นะครับ ซึ่งนะครับกีฬามวยนั้นนะครับนะเขาจะมี กฎหมายเฉพาะของเขานะครับก็คือพระราชบัญญัติกีฬามวยพศสองห้าสี่สองนะครับ นะครับ ซึ่ง ถ้าหากเราดูโทษทางอาญานะครับตามประมวลกฎหมายอาญาทั่วไปหรือว่าในคดีอาญาทั่วไปนั้นนะครับ เขานะครับไม่ได้ระบุโทษของการล้มมวยไว้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกฎหมายทั่วไปนั้นเราก็ควรจะมาดูกฎหมายเฉพาะนะครับ นะ ว่า ในแต่ละอาชีพแต่ละงานนั้นนะครับมีกฎหมายเฉพาะไว้หรือไม่นะครับ เช่นกีฬามวยไม่ว่าจะเป็นมวยสากลสมัครเล่นมวยไทย นะครับมวยสากลอาชีพนะครับ เขาก็จะมีกฎหมายเฉพาะของเขานั่นก็คือ พระราชบัญญัติมวยพศสองห้าสี่สองนะครับ ซึ่ง ตามกฎหมายนะครับกีฬามวยนั้นนะครับ เขานะครับมีหลักเกณฑ์มีข้อกฎหมายนะครับ ที่นะครับระบุนะครับให้กีฬามวยนั้นนะครับ มีการนะครับ ออกใบอนุญาตการชกมวยนะครับออกใบอนุญาตสนามมวยออกใบอนุญาตโปรโมเตอร์มวยนะครับ นะ แล้วก็ขึ้นทะเบียนนักมวยอาชีพนะครับ และนอกจากนี้นะครับกฎหมายพรบกีฬามวยพศสองห้าสี่สองนั้นนะครับ ก็ได้ระบุนะครับโทษของการนะครับเป็นผู้ว่าจ้างให้นักมวยล้มมวยหรือ นักมวยรับจ้างล้มมวยนะครับ ซึ่งตามกฎหมายนั้นนะครับก็คือมีหลักเกณฑ์แล้วก็ได้บัญญัติไว้ในมาตรา สี่สิบแปด ของ พระราชบัญญัติกีฬามวยพศสองห้าสี่สองนะครับ ในมาตรา สี่สิบแปด พอเขาบอกว่าอย่างนี้ครับพี่น้องนะ ห้ามมิให้ผู้ใดให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่นักมวยหรือผู้อื่นเพื่อจูงใจให้นักมวยกระทำการล้มมวยนะครับ นี่ก็คือ บัญญัตินะครับห้ามนะครับ ให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่นักมวยนะครับมาทำการ จ้างนักมวยล้มมวยนะครับ แล้วก็มาตราห้าสิบนะครับ บอกไว้ว่าห้ามไม่ให้นักมวยรับหรือยอมจะรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเพื่อจูงใจให้นักมวยกระทำการล้มมวยนะครับอันนี้ก็คือบัญญัตินะครับห้ามให้นักมวยรับล้มมวยนะครับ ทีนี้ โทษนะครับถ้าฝ่าฝืนมาตราสี่สิบเก้ามาตราห้าสิบนะครับก็คือ อ่าถ้าผู้ว่าจ้างให้นักมวยล้มมวยแล้วก็ถ้านักมวยรับจ้างล้มมวยนะครับโทษก็จะมีบัญญัติไว้นะครับในมาตราห้าสิบเก้าของ อ่าพระราชบัญญัติมวยพศสองห้าสี่สองนะครับโทษวางไว้อย่างนี้ครับ ถ้ามีการฝ่าฝืนก็คือมีการจ้างล้มมวยแล้วก็นักมวยล้มมวยนะครับ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ซึ่ง คนที่เขาทราบว่ามีการล้มมวยนะครับเขาก็จะไปแจ้งนะครับ ให้สำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทนะครับไปดำเนินการทางกฎหมายกับนักมวยแล้วก็ผู้ว่าจ้างให้ล้มมวยนะครับ ซึ่ง โทษของการ จ้างล้มมวยแล้วก็รับล้มมวยนั้นโทษสูงนะครับก็คือจำคุกไม่เกินห้าปีนะครับ ไม่มีขั้นต่ำนะครับมีแต่กำหนดโทษขั้นสูงไว้ก็คือ ห้าปีนะครับ หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทปรับก็ค่อนข้างจะสูงนะครับปรับแสนหนึ่งบาทแสนบาทนะครับ นะ แล้วคนที่จะรับจ้างล้มมวยก็คงจะต้อง อคิดค่าจ้างให้เกินแสนนะครับเพราะว่ามันมีค่าปรับแสนหนึ่งนะครับ หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลว่าจะให้จำหรือปรับหรือไม่นะครับที่แน่ๆคือโทษค่าปรับนั้นมีแน่นอนนะครับส่วนจำคุกนั้นก็ไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้รับโทษ ไม่เกินห้าปีหรือว่าจะได้โทษต่ำแล้วก็มีการเราลงอาญาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆคือถ้าคนใดล้มมวยแล้วก็ผู้รับจ้างล้มมวยนะครับ แล้วก็ผู้ว่าจ้างนะครับก็จะจำคุกไม่เกินห้าปีแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับจึงนะครับตอบข้อสงสัยของพี่น้องได้นะครับที่อ่านข่าว ตามสื่อต่างๆแล้วนะครับก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะล้มมวยมันติดคุกได้ด้วยหรือนะครับก็ มีคำตอบแล้วนะครับตามพระราชบัญญัติมวยพศสองห้าสี่สองนะครับก็คือมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สรุปแล้ว ว่าจ้างล้มมวยหรือรับล้มมวยติดคุก ได้ไหมนะครับตอบว่าติดคุกได้นะครับติดคุกแล้วก็โดนค่าปรับตามพระราชบัญญัติมวยพศสองห้าสี่สองนะครับ และนี่ก็คือสาระความรู้กฎหมายที่ช่องทนายความอุดรธานีโดยกระผมทนายบัญชาหาบันดีนำมาฝากพี่น้องเป็นความรู้นะครับนะ เป็นความรู้ให้พี่น้องได้มีความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆนะครับ ถ้าท่านคิดว่านะครับช่องนี้มีสาระอยู่บ้างก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆท่านได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ทางด้านกฎหมายด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและฟังมาแต่โดยดีขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ